ตอนที่ สองพันเก้าร้อยหกสิบสอง ผู้กอบกู้เพียงหนึ่งเดียว หานเซินไม่รู้ว่าผู้อาวุโสหนึ่งของปราสาทนภามีความเกี่ยวข้องกับเทพสปิริตหรือไม่ แต่เขารู้ว่าที่ผู้อาวุโสหนึ่งพูดนั้นไม่ผิด หนึ่งตะเกียงหลักและสี่ตะเกียงรอง หานเซินเอาตะเกียงหินออกมา เขาและเป่าเอ๋อสามารถใช้ตะเกียงหินได้ แต่นั่นเป็นแค่การพึ่งพาเปลวไฟของตะเกียงเพื่อเสริมพลังที่พวกเขาปล่อยออกไปเท่านั้น พวกเขาไม่สามารถควบคุมตะเกียงหินได้ แต่ตอนนี้หานเซินเพิ่งจะวิวัฒนาการขึ้นมาสู่ขั้นทรูก็อด บางทีครั้งนี้เขาอาจจะควบคุมตะเกียงหินได้ ใบหน้าปีศาจสาวและคนอื่นๆดูไม่ค่อยดีนัก ในตอนแรกที่พวกเขาไม่ใช้ตะเกียงเผ่าพันธุ์ นั่นก็เพราะตะเกียงเผ่าพันธุ์หลักอยู่ในมือของหานเซินแต่เมื่อพวกเขาคิดเกี่ยวกับเรื่องที่หานเซินไม่มีร่างกายศักดิ์สิทธิ์ พวกเขาก็เชื่อว่าหานเซินไม่มีทางใช้พลังของตะเกียงหลักได้ นั่นทำให้พวกเขารู้สึกปลอดภัยขึ้น หานเซินมองไปที่ปีศาจสาวและคนอื่นๆ หลังจากนั้นเขาก็ใส่พลังของตัวเองเข้าไปในตะเกียงหิน เขาต้องการควบคุมพลังของตะเกียงเผ่าพันธุ์หลักของซีเคร็ต ในตอนที่หานเซินลองใส่พลังเข้าไปในตะเกียงหินก่อนหน้านี้ ตะเกียงหินไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลย แต่ตอนนี้พลังของเขาเหนือกว่าตอนที่เขาเป็นขั้นบัตเตอร์ไฟมาก พลังมหาศาลถูกใส่เข้าไปในตะเกียงหิน และทำให้เปลวไฟของตะเกียงหินสว่างไสวขึ้นมา เดิมทีเปลวไฟของตะเกียงหินนั้น สว่างพอๆกับคบเพลิงเท่านั้น แต่ตอนนี้เปลวไฟของมันสว่างยิ่งกว่าเปลวไฟของตะเกียงรองทั้งสี่รวมกันซะอีก มันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวสว่างไสวขึ้นมา ปีศาจสาว อีแร้งแก่ อสูรไร้ดวงตา และเลดโกสตกใจ เมื่อเห็นเปลวไฟของตะเกียงหินหลักสว่างไสวขึ้นมา และตะเกียงรองทั้งสี่ก็มีปฏิกิริยาตอบสนอง พวกมันสั่นไหวขณะที่เปลวไฟของพวกมัน พวกมันโค้งไปในทิศทางของตะเกียงหินของหานเซินราวกับว่าพวกมันกำลังก้มหัวให้กับเขา เมื่อเห็นภาพนี้มันก็ทำให้ผู้อาวุโสหนึ่งของปราสาทนภาดีใจอย่างมาก ถึงเขาจะพูดไปแบบนั้น แต่เขาก็ไม่ได้คาดคิดว่าหานเซินจะควบคุมตะเกียงเผ่าพันธุ์หลักของซีเคร็ตได้จริงๆ แต่ในวินาทีต่อมาตะเกียงหินก็สั่นอย่างรุนแรงและหนีออกไปจากมือของหานเซินมันบินเข้าไปหาปราสาทศักดิ์สิทธิ์ มือของหานเซินเต็มไปด้วยเลือด เห็นได้ชัดว่าเขาถูกตะเกียงหลักทำร้าย สีหน้าของทุกคนกลับมาตาลปัตร ผู้อาวุโสหนึ่งของปราสาทนภาตกใจ ขณะที่ปีศาจสาวและคนอื่นๆนั้นดูดีใจขึ้นมา หานเซินมองไปที่มือของตัวเองและขมวดคิ้ว ถึงจะด้วยพลังของเขาในตอนนี้ เขาก็ยังไม่สามารถควบคุมตะเกียงหินได้ มันพาตัวเองหนีไปจากมือของเขาได้สำเร็จ การที่มันทำแบบนั้นได้ แสดงให้เห็นว่าพลังของตะเกียงหินนั้นน่ากลัวขนาดไหน มีเพียงแค่หานเซินที่เข้าใจถึงเรื่องนั้น ในตอนที่เขาใส่พลังเข้าไปในตะเกียงหิน พลังของเขาก็ไม่ได้ควบคุมตะเกียงหิน แต่พลังของตะเกียงหินถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมา และเริ่มต่อสู้กับพลังของเขาแทน ตุ้ม ตะเกียงหินบินไปอยู่บนหลังคาของปราสาทศักดิ์สิทธิ์ ตะเกียงเผ่าพันธุ์หลักหนึ่งอัน ตะเกียงเผ่าพันธุ์รองสี่อัน ร่วมกันส่องแสงออกมา ตะเกียงเผ่าพันธุ์ทั้งห้าปัดเป่าความมืดมิดทั้งหมดออกไป และทำให้พื้นที่โดยรอบสว่างไสวเหมือนกับเป็นตอนกลางวัน หานเซินเห็นสเปซชามที่เคยซ่อนตัวอยู่ในความมืดได้อย่างชัดเจน และเขาก็มองเห็นจุดที่ศิลาจารึกแห่งชะตากรรมเคยอยู่ ไนท์เทาซันคิงและพวกปลาทองยังคงอยู่ที่นั่นและมองมาทางเขา ในตอนแรกหานเซินคิดว่าที่เลดโกสกลับมาก็เพราะว่าเขาฆ่าไนท์เทาซันคิงได้สำเร็จ แต่ดูเหมือนมันจะไม่ได้เป็นแบบนั้น สถานการณ์ของพวกเขาดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก แต่อย่างน้อยพวกเขาก็ยังไม่ตาย ตุม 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 ปราสาทศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในแสงสว่างเริ่มสั่นสะเทือน มันไม่ใช่แค่ภาพลวงตาเช่นกัน มันกำลังสั่นไหวจริงๆ หลังคาของปราสาทศักดิ์สิทธิ์นั้นเป็นเหมือนกับดอกบัวที่กำลังจะบานออก และรูปปั้นที่อยู่ข้างในก็เผยออกมาให้เห็น หลังจากนั้นตะเกียงหินก็ค่อยๆบินเข้าไปหารูปปั้นหินของซินซิว หานเซินจำได้ว่าตอนแรกรูปปั้นหินของซินซิวนั้นอยู่ในท่ามือประกบกัน แต่ตอนนี้รูปปั้นกำลังยื่นมือข้างหนึ่งออกมา เห็นได้ชัดว่ามันกำลังอยู่ในท่วงท่าที่แตกต่างออกไปจากเดิม แต่ทว่าเมื่อหานเซินพยายามมองดูดีๆ เขาก็คิดว่ารูปปั้นนั้นจะมีชีวิตขึ้นมา มันทำให้เขารู้สึกแปลกๆ ตะเกียงหินบินลงไปบนรูปปั้นหินของซินซิว และทำให้ทั้งรูปปั้นลุกเป็นไฟขึ้นมา ตะเกียงเผ่าพันธุ์ในมือของปีศาจสาว อสูรไร้ดวงตา เลดโกส และอีแร้งแก่เริ่มสั่นไหว และบินเข้าไปในปราสาทศักดิ์สิทธิ์ ตะเกียงเผ่าพันธุ์ทั้งสี่บินไปอยู่บนหัวของรูปปั้นของฟีนิกซ์ โกสคา แมวเก้าชีวิต และกิเลนศักดิ์สิทธิ์ หลังจากนั้นรูปปั้นของอสูรศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่ก็ลุกไหม้เหมือนกับรูปปั้นของซินซิว เปลวไฟจากรูปปั้นทั้งห้าลามไปทั่วทั้งปราสาทศักดิ์สิทธิ์ และทำให้ทั้งปราสาทตกอยู่ภายใต้เปลวไฟ มันทำให้รูปปั้นหินของสิบขุนพลลุกไหม้ตามไปด้วย ทั้งปราสาทเป็นเหมือนกับเมืองที่กำลังถูกเผาไหม้โดยเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์ <laughs> หานเซิน ไม่สำคัญว่าเจ้าจะแข็งแกร่งขนาดไหน ตราบใดที่เจ้าไม่มีร่างกายศักดิ์สิทธิ์ เจ้าก็จะไม่ได้รับการยอมรับจากตะเกียงเผ่าพันธุ์ของซีเครต ตอนนี้เมื่อตะเกียงเผ่าพันธุ์กลับมาอยู่ในที่ของมัน ปราสาทศักดิ์สิทธิ์ก็จะเปิดออกอีกครั้ง ตอนนี้พวกเราก็เหลือแค่ต้องรอให้นายน้อยกลายเป็นขั้นทรูก็อด หลังจากนั้นพวกเราก็จะกลับมาเป็นใหญ่อีกครั้ง อีแร้งแกะพูดอย่างตื่นเต้น อสูรไร้ดวงตาพูดเสริม หานเซิน ตอนนี้เจ้าควรจะเข้าใจว่านายน้อยคือคนที่ถูกลิขิตมาให้เป็นผู้กอบกู้ เขาจะเป็นคนที่ปกครองทั้งจักรวาล ถึงแม้เจ้าจะเป็นพ่อของเขา เจ้าก็ขัดขวางการขึ้นเป็นใหญ่ของเขาไม่ได้ หานเซินมันยังไม่สายเกินไปที่เจ้าจะมาร่วมมือกับพวกเราเพื่อช่วยนายน้อยทำลายกฎที่ผูกมัดพวกเราโดยเทพสปิริต พวกเรามาช่วยให้เขากลายเป็นผู้ปกครองจักรวาลที่แท้จริง ปีศาจสาวยิ้มและเชิญชวนหานเซินหานเซินเมินเฉยต่อสิ่งที่ปีศาจสาวและคนอื่นๆพูด เขาหันไปมองปราสาทศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังลุกไหม้อย่างสว่างไสวราวกับดวงอาทิตย์ ดวงตาของเขาจ้องมองไปที่ตะเกียงเผ่าพันธุ์หลัก และรูปปั้นหินของซินซิว อีแร้งแก่หัวเราะและพูด <laughs> หานเซินเจ้าคอยดูให้ดี ชื่อเสียงของซีเคร็ตจะกลับคืนมาอีกครั้งด้วยการนำของนายน้อย หานเซินมองไปที่มีดในมือและพูด ข้าไม่รู้ว่าซีเคร็ตจะกู้คืนชื่อเสียงในอดีตกลับคืนมาได้หรือเปล่า และข้าก็ไม่รู้ว่าเสี่ยวฮวาจะกลายเป็นผู้ปกครองทั้งจักรวาลหรือไม่ ข้ารู้แค่ว่าเขาคือลูกชายของข้า พวกเจ้าลักพาตัวลูกชายของข้าไป และให้เขาทำในสิ่งที่อันตรายที่สุดในจักรวาลนี้ นั่นเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ นายน้อยเกิดมาเพื่อเป็นผู้กอบกู้ เขามีพรสวรรค์เหนือผู้อื่น เจ้าควรจะภาคภูมิใจในตัวเขา
หุบปากซะ
ก่อนที่ปีศาจสาวจะพูดจบ เสียงของหานเซินก็ดังขึ้นมา
ดวงตาของหานเซินดูเลือดเย็น เสียงของเขาก็ฟังดูเย็นชา พวกเจ้าเอาแต่พูดเหมือนกับว่าตนเองเป็นฝ่ายถูก สิ่งที่พวกเจ้าทำเป็นการทำร้ายผู้อื่น แต่พวกเจ้ากลับเชื่อว่าตัวเองเป็นผู้ที่มีคุณธรรม พวกเจ้ามีสิทธิ์อะไรมาบงการชีวิตของเขา เขาเป็นลูกชายของข้า แม้แต่ข้าก็ยังไม่ต้องการให้เขามาแบกรับความฝันของข้าเลย แต่พวกเจ้ากลับมาให้เขาเสี่ยงชีวิตเพื่อกลายเป็นผู้กอบกู้ พวกเจ้ากล้าดียังไง มาพูดบางสิ่งที่ไร้ยางอายอย่างภาคภูมิแบบนั้น พวกเจ้าก็แค่พวกอ่อนแอ และขี้ขลาดที่รักตัวกลัวตาย สิ่งที่พวกเจ้าพูดมันก็แค่ข้ออ้างเท่านั้น หานเซินเงยหน้าขึ้นและจ้องตรงไปที่รูปปั้นของซินซิว ลูกชายของข้าจะใช้ชีวิตอยู่เพื่อตัวของเขาเอง เขาจะต่อสู้เพื่อความฝันของตัวเอง
หานเซินยกมีดขึ้นมาสูงก่อนที่จะฟันออกไปในทิศทางของปราสาทศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังลุกไหม้อย่างสว่างไสว ตอนที่ สองพันเก้าร้อยหกสิบสาม โชคชะตา ในตอนที่มีดเหตุและผลถูกฟันลงมา มีดแสงนับไม่ถ้วนก็ล้อมรอบตัวหานเซินเหมือนกับทั้งกาแล็กซี่กำลังล่วงหล่น มีดแสงที่น่ากลัวตรงเข้าไปหาปราสาท แต่มันถูกเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์บล็อกเอาไว้ ไม่สำคัญว่ามันจะมีมีดแสงอยู่มากเท่าไหร่ พวกมันก็ผ่านเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ไปไม่ได้ ไร้ประโยชน์ ตะเกียงเผ่าพันธุ์กลับคืนสู่ที่ของมันเรียบร้อยแล้ว ถึงแม้เทพสปิริตจะมาอยู่ที่นี่ พวกเขาก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี นอกจากนายน้อยที่มีร่างกายศักดิ์สิทธิ์แล้ว ไม่มีใครทำอะไรมันได้ อีแร้งแก่พูดด้วยรอยยิ้มที่อวดดี ปีศาจสาวถาม หานเซินทำไมเจ้าถึงหัวแข็งนัก นายน้อยเป็นผู้นำของทุกคนในจักรวาล เจ้าเป็นพ่อของเขา ทำไมเจ้าถึงต้องมาขัดขวางเส้นทางของเขาด้วย หานเซินจับมีดเหตุและผลด้วยสองมือ ขณะที่ฟันมีดแสงเข้าไปใส่แสงศักดิ์สิทธิ์ของปราสาท แต่แรงที่สะท้อนกลับมานั้นทำให้มือของเขาสั่นไหว ผิวหนังระหว่างนิ้วโป้งและนิ้วชี้ของเขาแตกร้าวและเริ่มมีเลือดไหลออกมา เสี่ยววาจะเลือกเดินบนเส้นทางนี้ก็ได้ แต่นั่นต้องเป็นการตัดสินใจของเขาเอง ไม่ใช่สิ่งที่พวกเจ้าเลือกให้กับเขา
เพียงเพราะพวกเจ้ากลัวที่จะต้องเดินไปด้วยตัวเอง พวกเจ้าจึงให้เสี่ยววาเป็นคนเดินบนเส้นทางนี้แทน ทั้งๆที่เขาเป็นเพียงแค่เด็กคนหนึ่ง ถ้าพวกเจ้าต้องการจะสร้างซีเคร็ตขึ้นมาใหม่ พวกเจ้าก็ใช้เลือดของตัวเองเพื่อสร้างมันขึ้นมา พวกเจ้าพูดเหมือนกับว่าการใช้ชีวิตของคนอื่นเพื่อทำความฝันที่ตัวเองทำไม่สำเร็จเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่จริงๆแล้วมันทำให้พวกเจ้าดูน่าสมเพช คำพูดแต่ละคำของหานเซินเป็นเหมือนกับใบมีดที่แหลมคม พวกเราต้องอธิบายยังไงถึงเจ้าจะเข้าใจ ในโลกใบนี้มีเพียงแค่นายน้อยเท่านั้นที่มีร่างกายศักดิ์สิทธิ์ มีเพียงแค่เขาเท่านั้นที่ใช้อาวุธสปิริตศักดิ์สิทธิ์และควบคุมตะเกียงเผ่าพันธุ์ได้ ถึงแม้พวกเราอยากจะทำมันด้วยตัวเอง พวกเราก็ทำไม่ได้ อีแลงแก่พูดด้วยความโกรธเกรี้ยว ปีศาจสาวพูด หานเซินมันมีบางสิ่งที่ถูกลิขิตเอาไว้อยู่แล้ว เหมือนอย่างที่ไม่ว่าเจ้าจะแข็งแกร่งสักแค่ไหน เจ้าก็ควบคุมตะเกียงเผ่าพันธุ์ของซีเคร็ตไม่ได้ โลกใบนี้ลิขิตให้นายน้อยเป็นผู้กอบกู้ มันจึงเป็นความรับผิดชอบที่เขาต้องแบกรับ เขาไม่อาจจะหลีกเลี่ยงสิ่งที่โชคชะตากำหนดให้เขาทำได้ ดวงตาของหานเซินดูแน่วแน่ เขายังใช้มีดเหตุและผลฟันใส่แสงของปราสาทศักดิ์สิทธิ์ต่อไป ถึงแม้พลังของแสงศักดิ์สิทธิ์จะทำให้มีดเหตุและผลลุกไหม้และทำให้ร่างกายของหานเซินลุกไหม้ตามไปด้วยก็ตาม แต่เขาก็ยังไม่ลดละความพยายาม หานเซินดูโกรธมากๆ เขาดึงพลังออกมามากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อที่จะทำลายคนของซีเคร็ตพวกนี้ ในที่สุดหานเซินก็เปิดเผยโหมดเทพเจ้าสปิริตขั้นสุดยอดของเขาออกมา จักรวาลจะดำเนินต่อไป ถึงแม้มันจะสูญเสียคนที่สำคัญหลายคนไป ซึ่งรวมถึงตัวข้าด้วย ไม่มีใครเกิดมาเป็นผู้กอบกู้ของจักรวาล ไม่ควรมีใครถูกบังคับให้แบกรับภาระที่ยิ่งใหญ่แบบนั้นตั้งแต่ที่พวกเขาเกิดมา เมื่อเทียบกับความตายแล้ว สิ่งที่เรียกว่าโชคชะตาก็เป็นเพียงแค่ชะตากรรมที่พวกเจ้ากำหนดขึ้นมา ถ้าพวกเจ้ายินดีจะแบกรับมัน ไม่ว่าใครก็ทำตามโชคชะตาของตัวเองได้ ผู้นำซีเครตเป็นคนที่เก่งกาจที่สุดในยุคสมัยของเขา เขาสำเร็จทุกอย่าง เขาสั่งการทุกอย่าง เขาควบคุมทุกอย่าง ถึงแม้เขาจะทำความผิด แต่นั่นเป็นโชคชะตาที่เขาต้องแบกรับ ถึงแม้เขาจะสมควรตาย แต่ข้าก็นับถือเขาที่มีความกล้าที่จะแบกรับโชคชะตาแบบนั้น ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าลูกน้องของเขาจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไร้ประโยชน์ที่ขาดความกล้าและรักตัวกลัวตาย เมื่อปีศาจสาว อีแร้งแก่ อสูรไร้ดวงตา และเลดโกรธได้ยินคำพูดของหานเซิน พวกเขาก็รู้สึกโกรธอย่างมาก แต่พวกเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของหานเซินถึงพวกเขารู้สึกว่าตัวเองถูกเหยียดหยาม พวกเขาก็ไม่กล้าจะออกไปต่อสู้กับหานเซินเจ้าก็แค่พยายามเล่นคำ อีแร้งแก่พูดอย่างเกรี้ยวโกรธ ถ้าเจ้าบอกว่าทุกคนแบกรับโชคชะตาของพวกเขาได้ ทำไมเจ้าไม่มาควบคุมตะเกียงเผ่าพันธุ์และปราสาทศักดิ์สิทธิ์สลา ถ้าเจ้าทำไม่ได้ สิ่งที่เจ้าพูดมา มันก็เป็นอะไรที่เลวไหล มันเป็นคำพูดบ้าๆที่เจ้าพูดออกมา เพราะว่าเจ้าไร้ความสามารถและอิจฉา ในอดีตพวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอีแร้งแก่ ทุกคนต่างหวาดกลัวพวกมัน การที่หานเซินบอกว่าพวกมันขี้ขลาดตาขาว จึงทำให้มันโกรธอย่างมาก ไม่สำคัญว่าข้าจะทำสำเร็จหรือไม่ แค่ข้าทำอย่างเต็มที่ก็เพียงพอแล้ว หานเซินดูแน่วแน่ คำพูดของอีแร้งแก่ไม่สามารถเปลี่ยนใจของเขาได้ อีแร้งแก่ต้องการจะพูดอะไรบางอย่าง แต่มันเห็นเปลวเพลิงสีขาวลุกโชนขึ้นมาจากร่างกายของหานเซินนี่เป็นไปไม่ได้ นี่ นี่มันเป็นไปไม่ได้ อีแร้งแก่ตกตะลึงเมื่อเห็นเปลวเพลิงสีขาว มันไม่อยากจะเชื่อสายตาของตัวเอง ปีศาจสาว เลดโกสและอสูรไร้ดวงตาต่างก็ตกใจเช่นเดียวกัน พวกมันมองไปที่เปลวเพลิงบนตัวของหานเซินราวกับว่าพวกมันกำลังเห็นผี เป็นไปไม่ได้ นี่มันเป็นไปได้ยังไง มีเพียงแค่คนที่มีร่างกายศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น ที่จะใช้อาวุธสปิริตศักดิ์สิทธิ์ได้ ทำไมเขาถึงได้ขณะที่เปลวเพลิงรอบๆร่างกายของหานเซินสว่างไสวขึ้นเรื่อยๆ ดวงตาของปีศาจสาวก็เบิกกว้างยิ่งกว่าเดิม เสียงคำรามดังขึ้นมา ขณะที่เปลวเพลิงสีขาวบนร่างกายของหานเซินเปลี่ยนเป็นเงาของกิเลน มันคือสปิริตศักดิ์สิทธิ์ของกิเลนศักดิ์สิทธิ์ กิเลนศักดิ์สิทธิ์เป็นไปไม่ได้ นอกจากนายน้อยที่มีร่างกายศักดิ์สิทธิ์แล้ว ไม่มีใครใช้อาวุธสปิริตศักดิ์สิทธิ์ได้อีก ไม่มีทาง เมื่อเห็นเปลวเพลิงสีขาวบนร่างกายของหานเซินเปลี่ยนเป็นรูปร่างของกิเลนศักดิ์สิทธิ์ อีแร้งแก่ก็ดูเหมือนกับว่าวิญญาณของมันหลุดออกไปจากร่าง ปีศาจสาว เลดโกสและอสูรไร้ดวงตาต่างก็ตกตะลึง พวกมันจ้องไปที่เงาแสงของกิเลนศักดิ์สิทธิ์อย่างพูดอะไรไม่ออก ตุ้ม สปิริตศักดิ์สิทธิ์ของกิเลนศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนกลับไปเป็นเพลิงสีขาว ขณะที่มันตรงเข้าไปหามีดเหตุและผลของหานเซินแสงศักดิ์สิทธิ์ทำให้มีดเหตุและผลลุกโชนขึ้นมา เปลวเพลิงของมีดนั้นรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนเหมือนกับดวงอาทิตย์อันร้อนแรง หลังจากที่สปิริตศักดิ์สิทธิ์เข้าไปในมีดเหตุและผลแล้ว ใบมีดก็กลายเป็นสิ่งที่โปร่งแสง และมีเครื่องหมายสปิริตของกิเลนศักดิ์สิทธิ์ปรากฏขึ้นมาบนใบมีด หานเซินกำมีดเหตุและผลเอาไว้แน่น เขารู้สึกได้ถึงพลังที่ไม่มีที่สิ้นสุดกำลังพลุ่งพล่านภายในใบมีด ซึ่งทำให้จิตใจของเขาสงบนิ่ง ก่อนหน้านี้เขาไม่สามารถใช้กิเลนศักดิ์สิทธิ์ได้ แต่ตอนนี้ด้วยเหตุผลบางอย่างมันตอบสนองเขา และเขาสามารถเรียกมันออกมาได้ หลังจากที่ได้สัมผัสกับพลังของสปิริตศักดิ์สิทธิ์ ในที่สุดหานเซินก็เข้าใจว่าทำไมปีศาจสาวและคนอื่นๆถึงเชื่อมั่นว่าอาวุธสปิริตศักดิ์สิทธิ์จะทำให้ความฝันของพวกเขาเป็นจริงขึ้นมา พลังที่กิเลนศักดิ์สิทธิ์มอบให้นั้นมากมายมหาศาลขนาดที่คนอื่นไม่มีทางจินตนาการถึงได้ แม้แต่อาวุธประจำตัวของพระเจ้าอย่างหอกสกายไวท์เลดี้สกอตก็ไม่สามารถเทียบชั้นกับพลังจากสปิริตของกิเลนศักดิ์สิทธิ์ได้ มันเหมือนกับการเอาดวงดาวมาเปรียบเทียบกับดวงจันทร์ หานเซินฟันออกไปและแสงของปราสาทศักดิ์สิทธิ์ก็ถูกตัดขาดในทันที หลังจากที่หานเซินเดินเข้าไป สิ่งแรกที่เขาทำลายก็คือประตูของปราสาทศักดิ์สิทธิ์ ไม่ ไม่ ปีศาจสาว อีแร้งแก่ เลดโกสและอสูรไร้ดวงตาดูสิ้นหวัง พลังของตะเกียงเผ่าพันธุ์นั้นไม่ได้ผลกับอาวุธสปิริตศักดิ์สิทธิ์ มันไม่สามารถป้องกันการบุกเข้ามาของหานเซินได้ พวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมหานเซินถึงใช้สปิริตศักดิ์สิทธิ์ของกิเลนศักดิ์สิทธิ์ได้ นั่นควรจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ประตูของปราสาทศักดิ์สิทธิ์ถูกตัดขาดครึ่ง และทำให้มันล้มลงทั้งสองด้าน หลังจากนั้นหานเซินก็ถือมีดเหตุและผลเดินเข้าไปข้างใน หานเซินเดินไปถึงตรงหน้าของรูปปั้นหินของซินซิว และสี่อสูรศักดิ์สิทธิ์ หลังจากนั้นเขาก็ยกมีดในมือขึ้นมา